สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BMG ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ บำรุงตับปรับสมดุล สนใจโทร 091-569-5658 02-297-0820
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพนะฮะเหมาะสำหรับคุณลุงคุณป้านะฮะและคุณน้าคุณตาคุณยายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับนะตัวนี้ชื่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BMG นะฮะเสริมสร้างสุขภาพบำรุงตับปรับสมดุลคุณผู้ชมนะเป็นนวัตกรรมฟื้นฟูเซลล์นะช่วยเรื่องของเบาหวานความดันต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ชะลอวัยนะฮะลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะแล้วก็อักเสบตามร่างกายนะฮะสารสกัดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามาจากธรรมชาติล้วนๆเลยไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่านะเห็ดหลินจือโสมเกาหลีเบต้ากูแคนและก็กระชายดำคุณผู้ชมนะฮะทานอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องและต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสุขภาพของคุณจะดีโดยเฉพาะตับต้องบำรุงนะฮะด้วย
อืม อืม
BMG ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้มาพร้อมกับโปรสุดคุ้มนะคะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย BMG 1 กระปุก แถมฟรีให้อีก 1 กระปุกในราคาพิเศษเพียงแค่ 2,889 บาทเท่านั้น และยังแถมให้อีกนะคะ กับกาแฟ BMG อีก 1 กล่องค่ะ สนใจโทรค่ะ 0915695658 หรืออีก 1 เบอร์นะคะ 022970820 ค่ะ
022970820 นะคุณผู้ชมนะโทรไปสั่งซื้อได้เลยนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดังมากๆแล้วก็ดีมากๆด้วย BMG นะฮะ
ค่ะ
วินาทีซึ้งนะไมค์ พิรัชต์นะสวมกอดน้องแม็กซ์เวลล์นะฮะเขาบอกว่าอบอุ่นนะฮะเขาบอกล้านความหมายกันเลยทีเดียวค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นความประทับใจที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณไม้นะคะ ได้มีโอกาสเจอกับลูกชายแล้วเรียบร้อยน้องแม็กซ์เวลล์ค่ะ ก็คือเมื่อวานนี้เลยคุณซาร่าเนี่ยบินตรงมาเลยนะคะ จากภูเก็ตมาที่กรุงเทพพาลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์มาให้คุณไม้ได้เจอตามที่สัญญากันเอาไว้ค่ะ หลังจากที่คุณไม้ก็ไม่ได้มีโอกาสเจอน้องแม็กซ์เวลล์มาหลายเดือนแล้วนะคะซึ่งทนายเจมส์เนี่ยแหละค่ะก็ออกมาโพสต์ภาพนี้เป็นคลิปนะคะ
อ๋อ
เป็นคลิปวินาทีที่พ่อลูกเนี่ยเขาได้เจอกันแล้วก็สวมกอดกันด้วยความคิดถึงจริงๆ แคปชั่นบอกว่า 1 คลิปล้านความหมายขอบรรยายด้วยภาพครับ ขอบคุณคนกลางและขอบคุณทีมงานอาจารย์ประมาณครับ คืออาจารย์ประมาณก็เป็นทนายความส่วนตัวให้กับคุณซาร่าด้วยนะคะ
ใช่อาจารย์กับลูก
ใช่เลยก็
เขาไม่อยากให้ทะเลาะกัน
ใช่เขาอยากให้มันจบด้วยดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ
ค่ะ
พอแฟนๆเนี่ยได้เห็นภาพนี้แล้วได้เห็นคลิปนี้แล้วก็โอ้โหยิ้มตามกันแบบว่าไม่หุบเลยค่ะ
อาจารย์ประมาณเข้ามาดูแลแทนทนายคนเก่านะฮะเพราะว่ามันมีปัญหากันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็นี่คือทนายเจมส์เล่าให้พี่เต๋าฟังแล้วก็ทนายเจมส์ก็มาดูแลให้กับไม้จริงๆแล้วการยื่นเป็นขอรับรองบุตรเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยคือแม็กซ์เวลล์จะได้มีพ่ออย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะส่วนซาร่าเนี่ยเท่าที่คุยมากับทางน้องของลูกสาวของอาจารย์ประมาณเนี่ยเขาไม่ได้ขัดข้องในเรื่องของการที่
ค่ะ
ไมค์จะมาขอดูแลบุตรเขาไม่ได้ขัดข้องเพราะว่าตอนหลังเขาได้รู้ความจริงว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
มันหาผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้อะ
อืม
มันหาผู้ชายที่จะมารักลูกขนาดนี้มันไม่มีแล้วอะมันไม่มีในประเทศนี้มันน้อยมากเลย
ใช่มันยากมาก ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยซาร่ากับไมค์เขาหารค่านมลูกกันแล้วนะแม่
หานไหม
หาร
เขาคุยกันได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะซาร่าเนี่ยเขาไม่ได้โกรธไหมเขาโกรธตรงที่ว่าทำไมตอนฟ้องไม่บอกฉัน
อืมเขาตกใจ
แค่นั้นแล้วเขาตกใจแค่นั้นแหละเขาบอกเลยว่างอนกันเฉยๆ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ไม้เนี่ย ทางทนายเจมส์เนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องของการไกล่เกลี่ยแล้วก็ต้องทนายของทนายแล้วของซาร่าน่ะ
อืม อ๋อทนายประมาณเหรอคะอ่า
ประมาณแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็ช่วยด้วยคือทนายต้องเป็นอย่างนี้นะคะฝั่งทนายจำเลยทนายโจทก์เนี่ยต้องช่วยกันไม่ให้เขาฟ้องร้องกันโดยเฉพาะคด
อ๋อ ค่ะ อืมอืมี
ครอบครัว
ค่ะ
ต้องช่วยกันแล้วก็ต้องให้ผลประโยชน์เนี่ยตกอยู่กับเด็กได้มากที่สุด
อืม
ถ้าเกิดให้ยกให้แม่ฟ้องพ่อพ่อฟ้องแม่อย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่ามันไม่จบ
มันลำบากเนาะ
แล้วศาลท่านก็จะไม่ happy ด้วยเพราะว่าศาลท่านมองว่าคนที่ได้ผลประโยชน์ต้องเป็นเด็ก
ใช่ใช่ อืม
นะฮะจะต้องไม่มีใครได้รับ ความเสียหายคือเด็กจะได้ผลประโยชน์จากพ่อและแม่เท่าได้สูงสุดที่สุด
ค่ะ
มันเป็นหลักอย่างนั้นอยู่แล้วศาลเขาจะไม่มองว่าอุ๊ยแม่ต้องชนะนะ
อ๋อ อืมอืม
พ่อต้องชนะนะไม่ใช่
เขาอยากให้จบแบบ happy
เขาอยากให้ จบเนี่ยจบก่อนที่จะมาขึ้นศาลดีที่สุด
อืมอืมค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลามีคำสั่งศาลมาแล้วมันเหมือนเขาเจ็บปวดอะบางทีถ้าเกิดว่าฟังแล้วบางทีมันไม่ได้แบบเรา 100% อย่างเงี้ยฟังแล้วมันก็เสียใจ
ค่ะ มันเครียดเนาะ
แต่ว่าเรื่องนี้พี่ถึงได้บอกว่าซาร่าเนี่ยเขาก็ยังเห็นใจน้องไมค์
อืม
เขาไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธ
ค่ะ
เท่าที่ฟังมานะฮะ เพราะว่าที่เขา
อืม
เพราะว่าคนนี้ไป
ค่ะ อ๋อ มันก็เลยยิ่งแบบหนักใช่ไหมช่วงแรกอะแม่
ใช่เขาก็เลยเปลี่ยนทนาย
ก็ที่เขาบอกว่ากุนซือไม่ดีอะเหรอ
ไม่รู้พี่ก็ไม่สามารถพูดได้อะนะฮะแต่ว่ามันพูดออกกันทีวีไม่ได้นะฮะก็ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยเมื่อความรักมันถึงทางตันมันก็ต้องแยกย้ายกันไปมีครอบครัวใหม่ไม่ผิดทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าสิ่งที่เราสร้างเอาไว้ก็คือลูกเนี่ย
ค่ะ อืม
ยังไงก็ต้องกลับมาดูแลด้วยกันยังไงก็ต้องให้ประโยชน์สูงสุดกับลูก
อืม ค่ะ
และลูกก็ต้องอยู่กับเราไปจนวันตายเราไม่รู้ว่าเราจะไปก่อนลูกหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาไปตลอด ถ้าเรามัวแต่ทะเลาะกัน สิ่งที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูก
ค่ะ
ตัวเราได้แต่ความสะใจ แต่ว่าลูกเนี่ยก็จะได้แต่ความช้ำใจภาพมันก็จะติดอยู่ในสมองเด็กตลอดไปว่าพ่อกับแม่ของเราไม่รักกันแล้วแล้วก็ตีกันทะเลาะกันฟ้องร้องกัน
ค่ะมันฝังใจัเด็กอะนะคะ
ม นฝังใจไปจนตาย
ใช่
แล้วเด็กก็จะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต
ค่ะ
และเด็กก็จะไม่อยากมีครอบครัวเพราะว่ามีแล้วกลัวจะเหมือนพ่อกับแม่ในอดีต
อืม อ่าอ่า
แต่ว่าน้องเขาทั้งคู่ยังเป็นเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดเริ่มต้นใหม่ได้
แก้ไขได้ทันนะคะ
แก้ไขได้ค่อยๆคุยกันอย่างที่พี่เต๋าบอกนะฮะว่าค่อยๆคุยกันแล้วเขาก็เจอทนายดีด้วยไง
อืม ใช
ทนายเจมส์ก็เข้ามาช่วย
่ ค่ะ
ทนายประมาณกับลูกสาวอาจารย์ประมาณเขาก็ค่อยมาเข้ามาช่วย
ประมาณ ค่ะ
แบบว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องฟ้องกันนี่มันคุยกันได้
เราต้องช่วยกัน
มันต้องช่วยกันเพื่อเด็กคนนึงจะได้อยู่ในสังคมได้อย่างแข็งแกร่งนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยอีกครอบครัวหนึ่งนะคะก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะพี่หนุ่มศรรามนะยอมให้ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้เจอลูกอีกแล้วเดือนละ2
ค่ะ
ครั้งค่ะ
ก็ถือว่าเวลาเป็นตัวที่ช่วยเยียวยาได้ดีจริงๆนะคะสำหรับครอบครัวนี้ล่าสุดเนี่ยทางด้านของพี่หนุ่มศรรามนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณติ๊กเขามีการติดต่อมาแล้วนะคะคุณติ๊กเขามีการเสนอว่าจะหาสถานที่ในการนัดพบลูกซึ่งคุณติ๊กเองก็นะคะได้มีการติดต่อกับทางด้านของหน่วยงานภาครัฐนะคะให้ช่วยประสานมาซึ่งพี่หนุ่มเขาก็เห็นว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะและเหมาะสมเลยแล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูกนะคะที่จะมีการนัดพบหรือว่าเจอกันกับลูกสาวนั่นเองนะคะซึ่งเห็นว่าจะเจอกันในวันนี้นี่แหละค่ะ 20 ตุลาคมนะคะเป็นแบบเช้าไปเย็นกลับเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขายังไม่อนุญาตให้ค้างคืนแต่ว่าในระยะแรกจะให้เจอได้เดือนละ2 ครั้งแต่ว่าทางด้านของพี่หนุ่มเองเขาก็ยังย้ำชัดในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณติ๊กนะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขากับคุณติ๊กได้จบลงกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะไม่มีทางจะย้อนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แต่มาทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะการทำงานพร้อมกับเลี้ยงลูกไปด้วยก็ไม่มีปัญหาไม่มีความกังวลเพราะว่าน้องวีจิมีพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลอยู่นะคะตอนนี้ทางด้านของพี่หนุ่มเองก็เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาบ้างแล้วติดต่อน้องวีจิก็มีเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นงานรีวิวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มเองก็ยังไม่อยากบังคับลูกนะให้ทำตามความสะดวกไปก่อน
อืม อ่ะนะคะพี่หนุ่มก็ใจแข็งนะคะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะตอนทีแรกก็บอกไม่เอาไม่ให้เจอนะคะตอนหลังก็ให้เจอท
<laughs> ตอนนี้ก็ได้เจอี
แรกก็บอกให้มีทนายคอยดูตอนหลังก็ให้มาเดือนละ2 ครั้งเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะติ๊กขานะคะ
เนาะ
ใจเย็นๆค่ะ
ก็ถือว่าสัญญาณดีแล้ว
นะฮะอ้าวติ๊กบิ๊กบราเธอร์เริ่มชีวิตใหม่อีกครั้งละอายต่อบาปไม่กล้าทำผิดต่อหน้าที่การเป็นแม่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณติ๊กก็กำลังใจดีขึ้นเยอะนะคะเดินหน้านะปรับปรุงแก้ไขตัวเองต่อไปเรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยคุณติ๊กเองก็มีโอกาสนะคะเดินทางไปร่วมบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐินงานนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เลยมีโอกาสนะคะเอาภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็ความประทับใจจากงานบุญมาแบ่งให้แฟนคลับนะคะได้ร่วมอนุโมทนาผ่านอินสตาแกรมแล้วก็มีการขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะที่ทุกคนเนี่ยส่งมอบมาให้เธอหลังจากที่ต้องเผชิญกับมรสุมดราม่าต่างๆนอกจากนี้คุณติ๊กเองยังเขียนแคปชั่นบอกเล่าเรื่องราวดีๆที่ได้รับนะคะก็ยังได้ให้คำสัญญากับน้องวีจิลูกสาวผ่านโพสต์นี้ด้วยบอกว่าแม่เนี่ยจะพิสูจน์ตัวเองแม่จะไม่ทำให้ลูกต้องผิดหวังเพื่อวีจิวันนี้แม่มีกำลังใจขึ้นทุกวันแต่ดีใจที่มีคนรักเมตตาเอ็นดูวีจิเยอะมากแม่จะสู้เพื่อลูกพลังคนรักวีจิมีเยอะจนแม่ยังต้องเกรงกลัวละอายต่อบาปแม่ไม่กล้าทำผิดต่อหน้าที่ความเป็นแม่ได้อีก
นะฮะเขาก็พยายามจะปรับปรุงตัวนะฮะติ๊กก็มีความหวังอะฮะ
ค่ะ
มีความหวังในเรื่องของการงานมีความหวังที่อยากจะกลับมาดูแลลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความหวังที่อยากจะกลับไปเป็นเมียอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
ก็น่าจะมีหวังอยู่แหละ
พี่ว่าพี่หนุ่มเขาปากร้ายอย่างนั้นแหละแต่เขาใจดี
จริงๆแม่
นะฮะเขาไม่ใช่คนร้ายอะไรมากมายแต่เขาก็ใจดีนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปนะคะติ๊กแล้วก็พี่หนุ่มนะฮะ
ค่ะ
นึกถึงลูกให้มากที่สุดนะฮะ
อืม
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะบำรุงตับนะฮะ BMG นะฮะบำรุงตับปรับสมดุลนะฮะเป็นนวัตกรรมฟื้นฟูเซลล์นะฮะช่วยเรื่องของเบาหวานและก็ความดันด้วยนะฮะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยลดอาการปวดเข่าปวดข้อแล้วก็อาการอักเสบตามร่างกายเพราะว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะคุณผู้ชมนะฮะถั่งเช่าเห็ดหลินจือโสมเกาหลีเบต้ากลูแคนและก็กระชายดำวันนี้นะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BMG มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับไปเลย BMG ซื้อ 1 กระปุก แถมฟรีให้อีก 1 กระปุก และยังแถมให้อีกกาแฟอีก 1 กล่องไปเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ 2,889 บาทเท่านั้น สนใจโทรนะคะ 0915695658 หรืออีก 1 เบอร์นะคะ 022970820 ค่ะ
คุณผู้ชมในช่วงหน้านะฮะ เบิ้ลปทุมราชนะฮะเขาบอกถูกด่าเป็นนักร้องไร้มารยาทแล้วก็ลืมกำพืชนะฮะโดนบ่อยเลยนะฮะน้องเบิ้ลหลังๆนะฮะทีแรกก็โดนพี่ก๊อตพูดไปก่อนนะตอนนี้ก็ไม่รู้ใครพูดอีกแล้วนะฮะอ่ะใครจะพูดต่อไปยังไงก็ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ